สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ และเราก็อยู่กันนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เปิดให้แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะสำหรับการเดินทางนะคะ มาดูรถด้วยตนเองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีรถประจำทางนะ ลงตรงซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ลูกค้าเข้ามาไม่ลึกหรือลูกค้าท่านใดนะคะนำรถมาเองเราก็มีที่จอดรถไว้รับรองลูกค้าด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันในส่วนของตัวรถวันนี้ที่จะนำมารีวิวนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับรถราคาถูกผ่อนสบายๆ คันนี้เลยค่ะ เป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะคะ รถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบ สีขาวๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่อยากจะผ่อนรถอยู่ประมาณ สี่พัน ต้นๆนะคะพลาดไม่ได้เลยนะกับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดของรถกันนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ กระจังหน้าโฉมหน้าของเขาเนี่ยมีการตกแต่งนะคะด้วยโครเมียมนะ นี่เป็นรูปลักษณะแบบตัว U แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้นะคะ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้นะ ดวงไฟของเขาก็เป็นดวงไฟนะกลมๆเลยนะ ซ่อนไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้ ข้างล่างเนี่ยเขามีการตกแต่งมีช่องสำหรับเอาไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้นะ ตรงนี้ช่องลมด้านล่างของเขาก็เป็นสีดำตัดกับสีขาวออกมาสวยงามมากๆนะคะ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะน็อตสี่รูนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเนี่ยจะได้เป็นยาง Bridgestone นะ ตัวยางนะคะ รหัสยางเนี่ยจะเป็นรหัสสักครู่อ่ะหนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า แปดสี่ วี นะคะสำหรับรหัสยาง อ่าก็ไม่ค่อยจะซูมอ่ะตัวโช้คก็โช้คเดิมจากโรงงานเลยค่ะการันตีในส่วนของโครงสร้าง แต่ว่าเรามีการตกแต่งปรับสภาพนะคะ เปลี่ยนสีโช้คให้ดูสวยงามน่าใช้มากขึ้นนะคะ ซ่อนไฟเลี้ยวตรงข้างแก้มแบบนี้มาให้นะคะ ตัวกระจกก็เป็นกระจกสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้ตัดมา ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ถือว่าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะอ่ะมือจับเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะ เดี๋ยวดูรายละเอียดของฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของดวงไฟได้เป็นดวงไฟ แอล อี ดี เต็มๆแบบนี้ไปเลยนะ แล้วก็มีไฟเบรกทับทิมด้านล่างนะคะ คันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดด้วย อ่ะ ค่อยๆเดินให้ลูกค้าดูรายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ รายละเอียดภายในกันบ้างนะว่าคันนี้เนี่ยภายในของเขาจะสวยงามน่าใช้สมราคาเหมาะสมราคาหรือเปล่า คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ไปนะคะ เปิดไปดูภายในข้างนอกสีขาวข้างในคุมโทนสีดำเลยนะคะ เปิดมาฝาประตูเป็นสีดำทั้งบานนะคะ ฝาประตูฝาเดิมนะคะ แต่คันนี้มีการทำสีมาให้แล้วแหละนะ ก็ตามสภาพการใช้งานตัวปีนะคะ ปี สองพันสิบ ทำสีมาเพื่อความสวยงามของรถนั่นเองนะคะ ตัวขอบยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ พวกปุ่มเซ็นทรัลล็อกอยู่ด้านขวามือแบบนี้ มีช่องสำหรับใส่ขวดน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ มือเปิดประตูก็เป็นสีดำเช่นกันนะ แต่ในส่วนของตัวโครงสร้างเรายังคงการันตีอยู่นะคะ ว่าคันนี้โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาดูรถชมสภาพรถจริง ลูกค้าติดต่อหนูเล็กได้เลยค่ะ หรือจะเดินทางเข้ามานะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เดินทางสะดวกนะคะ นัดเป็นเวลากันก่อนได้นะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าไปนะคะ เบาะผ้าสีดำนะ ระบายอากาศได้ดีทีเดียวนะคะ เป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเอง ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ คันนี้เนี่ยสามารถปิดพับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะ
สองพันสิบ นะคะ ตัวหน้าจอแสดงเรือนไมล์เขาจะอยู่ตรงกลางคอนโซลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทกันดูนะ ฟังเสียงเครื่อง เสียงเครื่องยังนิ่งๆอยู่เลยนะ สำหรับคันนี้เนี่ย เป็นปี สองพันสิบ นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบแปด เท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราเปิดแอร์ มาดูความเย็นของแอร์ว่ายังเย็นฉ่ำไหม อ่า ภายในนะคะก็คุมโทนดำทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ตรงพวกเครื่องเสียงเนี่ยเขามีการตกแต่งเป็นเมทัลลิก ขอบๆแบบนี้มาให้ คันนี้มีการปรับสภาพมาให้สวยงามพร้อมใช้งานเลย
ตัวแอร์ก็เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับได้สี่ระดับด้วยกันนะ เพิ่มความเย็นได้ฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้ ฐานเกียร์ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เขามีช่องสำหรับเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ คันนี้ มือเบรกนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะ ที่พักแขนสีดำนะคะ มีมาให้ปกติเลยนะ แล้วก็ช่องสำหรับเก็บใส่เอกสารมีมาพร้อมพวก อ่า สำนงสำเนาอะไรนะคะ มีให้ในรถพร้อมเลย ม่านบังดงบังแดดนะคะ มีกระจกให้ มีไฟกลางให้นะ ถือว่าก็เป็นรถเก๋งขนาดเล็กที่ น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันของเขาก็ สะดวกสบายนะ ตาม ตามราคารถนะคะ อ่า เบาะหลังนะคะ ก็นั่งได้ประมาณ สองสาม ท่านนะ เวลาขับอยู่ในเมืองแบบนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็หาที่จอดง่ายด้วย ตรงนี้เขามีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ด้วยอีกหนึ่งช่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดด้านหลัง ฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะ มาถึงรายละเอียดฝากระโปรงท้ายนะคะ อ่า เปิดมานะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายก็สวยงามนะคะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติไปนะคะ ฝากระโปรงพัดเดิมๆนะ มีการทำสีให้อย่างที่เรียนแจ้งนะคะ
ในส่วนของตัว Vios เนี่ยเขาก็ มีถาดรองยางมาให้ด้วยนะคะคันนี้ความกว้างในการเก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ซิ แสดงว่าคันนี้ยังไม่ได้เอาตัวอุปกรณ์มาใส่เดี๋ยวจะต้องมีการใส่ยางอะไหล่ถุงเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอะไรเนี่ยใส่มาให้ครบพร้อมเลยนะคะลูกค้าจ๋าก่อนที่จะมีการออกรถกับเราไปนะ ก่อนที่จะมีการส่งมอบรถลูกค้าเราจะมีการ checklist รถอีกครั้งหนึ่งนะคะดูรายละเอียดของรถอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะหรือว่าจะเป็นความสะอาดฆ่าเชื้อโควิดเราดูแลให้ตรงนี้พิเศษเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะเครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะตัวเครื่องก็ลักษณะฝาเครื่องยังใหม่ๆเลยนะมีการทำความสะอาดให้พร้อมใช้งานไม่มีรอยรั่วรอยเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะคะใหม่ๆเลยนะเท่าที่เห็นนะลักษณะโครงสร้างเดิมอยู่นะคะแล้วก็พวกแนวตะเข็บจุดเม็ดอาก็เรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ อุปกรณ์น็อตแก้มขวานะคะ อาจจะต้องมีรอยหมุนบ้างนะคะอย่างที่แจ้งว่าเรามีการเอาไปทำสีให้เนาะแต่ว่ารับ การันตีในส่วนโครงสร้างเลยว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะมีตัวแผ่นปั๊มตรงนี้ Toyota นะคะการันตีแผ่นป้ายมอกงมอกอะไรก็ยังอยู่ครบพร้อมนะคะ ฉนวนกันความร้อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ นี่ลูกค้าท่านใดนะคะเห็นผ่านกล้องแล้วไม่จุใจอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตนเองติดต่อมาได้เลยนะคะติดต่อหาหนูเล็กได้เลยแม้กระทั่งจะเป็นวันหยุดสงกรานต์ยาวๆแบบนี้นะคะก็ติดต่อมาได้นะคะถ้าลูกค้าต้องการจะดูรถเนี่ยนัดหนูเล็กมาเดี๋ยวหนูเล็กพาเข้ามาชมนะ
เรามาสรุปรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาเปิดขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ คันนี้จัดได้ยอดเต็มๆล้นๆเลยนะคะ สามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพค่ะ เพียงแค่อาชีพของลูกค้าเนี่ยมีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ ผ่อนต่องวด เจ็ดสิบสอง งวดอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ สำหรับวันนี้ก่อนจากการรบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็ก แล้ววันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ